แต่ป้ายนี้ดันไปติดในงานแต่งงานสิ
ค่ะ อ้อ
เกิดอะไรขึ้นกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ของจีนครับ หลังจากที่งานแต่งงานในเมืองซานตง อดีตแฟนสาวของเจ้าบ่าว ส่งป้ายแสดงความยินดี
ค่ะ
โดยหลายคนที่อ่านป้ายดังกล่าวถึงกับขาแทบทรุด
ค่ะ
ตามรายงานครับของโซฮูวิดีโอได้มีการเผยแพร่คลิปบนโลกออนไลน์ ขบวนแห่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่หนึ่ง ที่ควรจะเป็นฉากชีวิตที่ราบรื่นและสวยหรู แต่ภาพฉากด้านหลังดันเป็นป้ายสีแดงคุณผู้ชมเห็นไหมจากภาพ
ค่ะ
ขนาดใหญ่ถึง 4 ป้ายติดบนกำแพง โดยบนป้ายนั้นมีการระบุข้อความอาทิเช่น ฉันทำลายเด็กในท้องไปแล้ว
อืม
แต่งงานอย่างสงบสุขได้ และขอให้คุณมีความสุขในการแต่งงาน ฉันนอนกับเจ้าบ่าวของคุณคนนี้แล้ว ของขวัญจากแฟนเก่า และคำพูดอื่นๆอีกมากมายทำให้เหล่าบรรดาญาติๆและเพื่อนๆที่มาร่วมในงานรู้สึกอึดอัดกันไปตามๆอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าป้ายดังกล่าวจะไม่สามารถทำให้อารมณ์ของเจ้าสาวขุ่นมัวได้เลย
ค่ะ
เพราะเธอยังคงจัดงานแต่งงานกับเจ้าบ่าวอย่างสงบ และพิธีการจัดงานต่างๆ ก็ดำเนินไปจนกระทั่งเสร็จสิ้น ทางนี้ครับคลิปวิดีโอดังกล่าวได้มีการถูกเผยแพร่ออกไป มีชาวเน็ตคาดการณ์ว่าป้ายดังกล่าวอาจจะเป็นฝีมือของเพื่อนเจ้าบ่าวหรือไม่ ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็ไม่เชื่อครับว่าจะเป็นป้ายของอดีตแฟนของเจ้าบ่าว เพราะว่าถ้าเป็นอดีตแฟนของเจ้าบ่าวจริงๆ ทางญาติๆของครอบครัวเจ้าบ่าวเองก็คงไม่รอช้าคงรีบนำออกไปตั้งแต่แรกแล้ว
อืม